สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก PVP นะครับอ่ะรูบี้ได้มานะครับวันนี้ก็ค่อนข้างจะคลายตัวนะอ่ะคลิปเมื่อเช้านะครับ ข้อมูลหลุดจากญี่ปุ่นนะทำให้เราวางแผนได้เยอะเลยนะครับว่าโคโรโบฟรีเลนอ่ะใครอยากได้ Ranger อยากได้เกียร์นะคือเกียร์เนี่ยเห็นเขาแบบโอ้โหโชว์กันเยอะเหลือเกินนะช่วงหลังนะว่าเกียร์ rate แตกนะครับแต่ผมไม่กล้าเปิดนะ อันนี้ตามความชอบนะอยากเปิด Ranger เปิดเลยครับอยากเปิดเกียร์เปิดเลยครับถ้าไม่อยากเปิดก็เก็บเอาไว้เปิดเดือนหน้าก็ได้นะครับคือเดือนหน้านะครับบทสรุปนะว่าสิ่งที่เราจะต้องจับจ่ายใช้สอยกันในเดือนหน้านะครับก็คือ 1 ป้อมพาร์ท sakuramiku อันนี้เขาทำมาขายนะ แต่ตัว Ranger sakuramiku อันนี้ทำคลิปบอกไปแล้วเมื่อเช้าอาจอยากรู้รายละเอียดไปดูนะครับ ก็ sakuramiku แจกฟรี อันนี้คือเรียกได้ว่าโอ้โหผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยนะครับอ่ะที่เหลือนะ Ranger นะครับตัวปกติ 2 ตัวของตัวเกมนะครับแล้วก็แสงมืดใหม่ 1 ตัวของตัวเกมเนี่ยก็อยู่ในตู้กาชาตามปกตินะครับแล้วก็โค้ดแพ็ค เป็นครบรอบ 10 ปีด้วยผมว่าโหโค้ดแพ็คน่าจะมาเยอะแยะมากอาจารย์เนี่ยเบื้องต้นนะสิ่งที่ต้องจับจ่ายใช้สอยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนเกียร์เนี่ยเกียร์โคโรโบไม่มีข้อมูลเลยนะครับคิดว่าน่าจะไม่มีเกียร์โคโรโบนะครับแต่เขาบอกว่ามีเกียร์ทำใหม่ซึ่งเกียร์ทำใหม่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเกียร์ครบรอบ 10 ปีที่ทำมาขายประมาณพวกเกียร์ไกลทองประมาณนี้นะอาจารย์เนี่ยเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้ครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเฮ้ยแบบนี้ตอบโจทย์คิดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าจริงๆมันควรจะเป็นแบบนั้นแหละก็คือจะเน้นไปที่ 10 ปีนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่า 10 ปีไงมันพิเศษมากครับก็เลยดึงนะครับโคโรโบ sakuramiku อ่ะแล้วก็เอา sakuramiku มาแจกนะอ่ะส่วนป้อมพาร์ทก็ได้เป็นป้อมพิเศษแต่ก็ต้องซื้อนะป้อมอันนี้ต้องซื้อเลยนะครับอันฉะนั้นเนี่ยก็วางแผนกันดีๆแล้วกันนะครับว่าจะเอายังไงนะในส่วนของเดือนนี้นะครับแล้วก็เดือนหน้านะครับส่วนตัว 10 ปีนะครับก็ได้บอกไปในคลิปนั้นครับว่าสำคัญมากนะครับคือมันก็จะมีกิจกรรมแจกนะครับแล้วก็กิจกรรมมาไปเปิดแล้วก็มีภารกิจพิเศษผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญอันนั้นคล้ายกับรอบก่อนๆนะที่แบบว่าเปิดตั๋ว ครบรอบปีนะครับจนถึงจำนวนเท่านั้นเท่านี้แล้วก็แจกของนู่นนี่นั่นโน่นนะประมาณนี้นะครับ ตู้กาชาเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับคือตัวคู่เทพก็เดี๋ยวจะเพิ่ม rate มาอีกนะ มาแล้วนี่ ตัวคู่เทพครับเพิ่ม rate เข้ารอบสุดท้ายนะครับแล้วก็เกียร์ก็ตามนี้เลยครับยังอยากเปิดอยู่ มีทุนนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วตอนนี้ไว้ใจได้แน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีแล้วนะมีประสบการณ์โดยตรงนะครับไว้ใจได้แน่นอนครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับแต่มีบริการกดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android ครับคือเราจะกดรับได้เองหมดเลยแต่ถ้าเกี่ยวกับ Ruby ปุ๊บเติมจากระบบไหนรับ Ruby จากระบบไหน Ruby จะอยู่ที่ระบบนั้นนะครับเจ้านี้มีรับเติมเกมอื่นๆนะราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะอาจจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านนี้เลยครับเจน้ำการค้า Top Up Center เดี๋ยวผมไปลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะฝากกดติดตามด้วยนะครับที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วมีทุนก็ไปจัดได้เลยนะครับ ส่วนข้อมูลหลุดต่างๆ ก็จะเป็นในส่วนของเมื่อเช้านะ อาจจะมีแค่บางส่วนเท่านั้นที่ ยังต้องรออยู่ ว่าแบบเฮ้ยสุดท้ายมันจะยังไงนะอย่างกบเนี่ยเขาบอกว่าไม่แจก แต่เมื่อวานทำคลิปเนี่ยผมแบบเฮ้ยอยากให้แจกของผมว่ามันขาดตัวเดียวค่อนข้างจะเสียดายอยู่เหมือนกันอ่ะส่วนรูปนี้อ่ะตรงนี้นิดนึงก่อน เนื่องจากว่าคลิปเมื่อเช้าเนี่ยมีคอมเมนต์มาถามนะครับแล้วก็มีหลังไมค์มาอีกเพียบเลยครับว่าแบบพี่มันมีนี่เกียร์มันมีตัวเก่าเอามาแจกด้วยนะครับรูปนี้ต้องบอกก่อนว่าของปลอมนะครับของปลอม 100% นะตั้งแต่เมื่อคืนและเมื่อคืนเนี่ยก็มีหลุดจากญี่ปุ่นอันนั้นของแท้แน่นอนนะแล้วก็มีรูปนี้หลุดตามไปด้วยนะครับซึ่งไม่ผิดนะคนที่เชื่อนะเพราะว่าบางคนก็จะไม่รู้ข้อมูลของผมเนี่ย เห็นรูปแวบเดียวคือต้นทางเนี่ยอยู่ในกลุ่มสมาชิกช่องผมที่เหลือเนี่ยก็อาจจะมีการกระจายรูปไปตามกลุ่มต่างๆนะคนอื่นก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะเป็นตามนั้นหรือเปล่า ผมเห็นทีเดียวรู้ทันทีนะว่าของปลอมคนติดตามผมมานานรู้อยู่แล้วครับว่าผมทำอยู่ข้างในมาหลายปีแล้ว ผมเห็นข้อมูลค่อนข้างจะเยอะมากว่าเวลาที่ข้อมูลมันมาแบบนี้มันจะมาในรูปแบบไหน ซึ่งเห็นแวบเดียวเนี่ยปลอมทันทีนะครับ เพราะว่าข้อมูลต้นทางที่เขาส่งกันมาในเมลเนี่ยนะครับของฝั่งไทยเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยข้อมูลส่วนใหญ่เลยนะครับจะเป็นเกาหลี เพราะว่าเขาได้ข้อมูลจากทีมเกาหลีนะครับฉะนั้นเนี่ยข้อมูลจะเป็นภาษาเกาหลีนะครับใครที่จะทำข้อมูลปลอมนะต้องทำถ้าแบบต้องทำมาหลอกผมเนี่ยต้องทำเป็นภาษาเกาหลีนะครับแต่คราวนี้บางทีมอาจจะเป็นทีมญี่ปุ่น ซึ่งก็อาจจะเป็นต้นทางเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ได้ฉะนั้นเนี่ยข้อมูลต้นทางจะมี2ภาษาเท่านั้นครับก็คือเกาหลีกับญี่ปุ่นก่อนจะมาแปลเป็นอังกฤษเป็นไทยที่หลังนะแล้วก็ส่งเข้าข้อมูลในเกมแล้วก็แจกจ่ายไปตามในเกมที่เราเห็นนะฉะนั้นเนี่ยต้นทางครับเกาหลีกับญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับส่วนคำว่า leak เนี่ยหลุดนี่อันนี้คือจบเลยเพราะว่ามันจะหลุดยังไงอ่ะเวลาข้อมูลเขาส่งกันภายในเขาจะต้องบอกด้วยเหรอว่าหลุดมันไม่มีหลุดแน่นอนนะมันก็จะเป็นข้อมูลที่เขาส่งในเมลกันภายในฉะนั้นเนี่ยข้อมูลมันจะเป็น format ที่แบบเป็นทางการเลยนะครับส่วนถ้าไปดูรายละเอียดจริงๆภาษาอังกฤษเขาก็พิมพ์ผิด collaboration นะไม่ใช่ collaboration นะแล้วก็ตรง collaboration has come back has came back ไม่มีนะมีแต่ has come back อาจารย์นั้นเนี่ยถ้าเกิดใครแบบว่าจับผิดสักนิดนึงก็จะรู้ว่าอันนี้มันเป็นของปลอมอย่างแน่นอนแต่ว่าคนนอกเราเข้าใจนะว่าเขาอาจจะไม่รู้รายละเอียดเห็นข้อมูลแบบนี้เราต้องวิเคราะห์ก่อนว่า ดูฟอนต์ดูการตกแต่งดูนู่นนี่นั่นดูความเป็นไปได้นะว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอมฉะนั้นอันนี้ง่ายๆครับของปลอมนะส่วนของจริงก็อย่างที่บอกครับว่าก็จะเห็นแค่ข้อมูลหลุดจากญี่ปุ่นนะแล้วก็ที่เหลือก็ต้องรอดูครับจากประกาศตัวเกมอันนี้จะชัวร์ที่สุดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะว่าโคราโบครับแจกฟรีอยู่ที่ว่าจะไปแจกช่องทางไหนบ้างไม่อยากให้มันแบบแจกช่องทางเดียวแล้วตัวเดียวเราไม่แจกยากๆอย่างเช่นภารกิจเปิดตัว10ปีแล้วแบบโอ๊ยต้องเปิดตัว10ปีจนถึงจำนวนเท่านั้นเท่านี้เราไปได้ตัวสุดท้ายเนี่ยผมว่ามันก็ นานไปหน่อยเดี๋ยวไปรอดูแล้วกันนะเผลอๆอาจจะเป็นแบบ login ครั้งแรกเข้าเกมมาเราได้เลยไหมอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะข้อมูลตรงนี้ผมยังไม่รู้ครับเพราะว่าไอ้หลุดตรงนี้มันหลุดจากญี่ปุ่นนะครับไม่ได้หลุดจากไทยด้วยนะไทยเขายังไม่ค่อยให้ข้อมูลสักเท่าไหร่นะครับส่วนกบเนี่ย คือเขาบอกว่าไม่แจกก็คือไม่แจกจริงๆนะแต่คราวนี้ในใจเนี่ยแอบคิดว่าเฮ้ยเพื่อแบบนาทีสุดท้ายอย่างเงี้ยหรือเพื่อแบบมีข้อมูลลับลมคมในที่มันอาจจะไปหลุดแจกในช่องทางอื่นคือผมมีอยู่3ตัวแล้วไอดีหลักเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ไปเปิดกบด้วยนะเกียร์ก็ไม่กล้าเปิดนะครับคือเรียกได้ว่าเติมก็เติมน้อยครับป้อมนี่เติมทุกเดือนอยู่แล้วนะพาร์ทเนี่ยผมเติมทุกเดือนครับส่วนการ์ดเรนเจอร์ก็เติมบ้างไม่เติมบ้างครับอันนี้ก็เลยอยากให้แจกอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเป้าหมายของผมเนี่ยก็คืออยากจะปั้นเดี๋ยวดูก่อนนะแสงมืดใหม่นะครับตัวของเดือนหน้าเนี่ยครบรอบ10ปีมันจะโหดแค่ไหนไม่รู้นะแต่ว่าตั๋วกาชาเนี่ยผมว่า จะได้ไหม รอลุ้นแล้วกันนะครับของผมก็ถ้าสมมติเปิดได้จริงๆนะก็เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าแบบเดือนหน้าแจกกบไหมถ้าไม่แจกกบผมก็คงจะไปเปิดตู้กบนะครับส่วน PVP เนี่ยถือว่าเป็นสัปดาห์ที่คะแนนเฟ้อ3สัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะดูนะจะขึ้นมา2ครับ 3,600 ปกติเนี่ยขึ้นมา2เนี่ย 3,200 3,300 ก็ขึ้นได้แล้วนะครับซึ่งตรงเนี้ยน้องๆยังไม่รู้ข้อมูลกันอีกเยอะนะครับว่าคือเราไปดูเกณฑ์คะแนนเนี่ยในของตรงนี้เนี่ยมันเชื่อไม่ได้ครับมันเชื่อไม่ได้ตรงที่ว่าข้อมูลตรงนี้เขาใช้เอาไว้เพื่อที่จะ ใช้ตอนเริ่มลีกเริ่มสัปดาห์ว่าเกณฑ์คะแนนของเขาเนี่ยมันคือเท่านี้นะครับแต่ว่าเวลาที่เราเล่นจริงเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเวลาเล่นจริงเนี่ยเราอิงจากลีกจริงนะครับว่าเราจะต้องชนะคะแนนอันดับ1ในลีกนั้นๆถึงจะข้ามลีกได้ยกเว้นว่าสมมตินะผมจะขึ้นมา2เนี่ยแล้วคะแนนผมมันแบบ อาจจะ 3,640 ประมาณนี้แล้วผมไปแพ้ในตาสุดท้ายอันนี้มันอาจจะข้ามลีกให้ได้ซึ่งเป็นบั๊กระบบนะนะครับแต่ถ้าเกิดคะแนนห่างเยอะไม่ข้ามนะหรือบางทีคะแนนห่างเยอะแบบสัก 60-70 ไม่แน่มันอาจจะบั๊กแล้วก็ข้ามได้อย่างนี้คือเรียกได้ว่าสัปดาห์นี้ผมก็คงจะหง่อยเลยนะครับก็คงไปจบ Master 3นะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่ โดยปกติเราจะพึ่งตั้งรับนะครับแต่ว่าคนเล่นกันเยอะมากๆนะคือเขาน่าจะรู้กันคือข้อมูลที่หลุดเนี่ยก็คือหลุดจากญี่ปุ่นนะซึ่งญี่ปุ่นเขาก็คึกคักกันอยู่เหมือนกันนะครับส่วนประเทศอื่นๆผมไม่รู้นะทางไทยคึกคักกันบ้างไหมนะครบรอบ10ปีเกม Ranger นะครับรู้แต่ว่าหลายคนเนี่ยเขาแบบ อะไรวะเนี่ยแป๊บเดียว10ปีแล้วเหรอวะเพราะว่าเป็นเกมที่แบบโอ้โหเอาจริงผมบอกเลยนะครับว่า ใครที่เล่นเกมนี้ด้วยกันมาตั้งแต่แรกเนี่ยคือโอ้โหมันเป็นยิ่งกว่าเพื่อนแล้วนะคือหลายคนเขาก็จะแบบว่า ไม่ได้แค่รู้จักกันในเกมมารู้จักในนอกเกมนะครับนะครับก็กลายเป็นอีกสังคมหนึ่งไปเลยนะคือ10ปีอ่ะมันนานนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะเล่นกันตั้งแต่ประถมนะครับประถมบางคนอาจจะ8ขวบ9ขวบ10ปีโอ้โหอันนี้คือขึ้นมหาวิทยาลัยกันแล้วหรือบางคนอาจจะเล่นตอน มัธยมนะสมมติว่าเล่นกันตอนม.3 อายุประมาณ15 25 คือทำงานและบางคนแต่งงานมีลูกไปแล้วนะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเกมที่แบบเฮ้ยค่อนข้างจะอยู่ยาวนานนะครับแล้วก็เกมแบบนี้เนี่ยน้อยหาได้น้อยมากนะครับที่แบบอยู่ยาวนานนะครับแล้วก็ยังพัฒนาต่อ ส่วนสายแซะก็ปล่อยเขาแซะไปว่าแบบแจกอย่างนี้เดี๋ยวเกมก็ปิดเกมงี่เง่าเดี๋ยวก็ปิดนู่นนี่นั่นครับ นะครับก็แล้วแต่นะครับก็อย่างที่บอกนะเราอยู่ข้างในนะครับเราก็จะรู้ว่าข้อมูลภายในอะไรประมาณนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเราก็เห็นนะครับว่าเขาก็พัฒนานะครับก็เรียกได้ว่าพร้อมที่จะพัฒนาต่อนะแล้วก็กำลังพัฒนาอยู่เพียงแต่ว่าแน่นอนแหละสิ่งที่แบบเราก็เห็นเหมือนกันกับเพื่อนๆก็คือแบบว่าหลายๆจุดนะที่แบบโหยมันเป็นบั๊กตัวเกมนู่นนี่นั่นนะกับเรื่องของความที่มันเกลือจัดมากๆอะไรประมาณนี้อ่ะเราก็เข้าใจนะว่า ก็อยากให้แบบ ให้มันเกลือน้อยๆหน่อยอะไรประมาณนี้คือระบบเกมมันเป็นระบบกาชานะซึ่งเราก็จะเห็นนะว่ามันไม่สามารถที่จะบอกเลยนะครับว่ามี ruby เยอะมีตัวเยอะมันจะต้องเปิดได้นะครับหรือว่ามี ruby น้อยตัวน้อยนะครับจะต้องเปิดไม่ได้ไม่เกี่ยวนะคือเราก็จะเห็นกันนะครับว่า บางทีมันก็เปิดได้กันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยระบบเกมก็จะเป็นประมาณนี้แหละมันก็เลยทำให้ คือมันต้องมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่แล้วล่ะเรื่องของดวงนะบางคนก็แบบล็อก ID ล็อกตัวเลขอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่มุมมอง นะครับ ก็เป็นว่าเอาใจช่วยแล้วกันนะส่วนคนเติมเนี่ยคือเขาก็ต้องเติมให้ถึงนะมันถึงจะได้แบบ Ranger หรือเกียร์นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความสนุกแหละนะในเรื่องของตู้กาชาครับว่าแบบเฮ้ยบางทีแบบเราไม่ได้เติมเลยแต่เราเปิดได้อะมันก็รู้สึกแบบดีใจใช่ไหมหรือบางคนแบบโอ้เขาเปิดเกียร์กัน 7,000 ruby นะครับได้เกียร์8ดาวชิ้นเดียวจากการันตีเลือกแต่เราเปิด400เนี่ยเปิด200เปิด600แล้วแบบได้นะมันก็เป็นความสนุกเป็นความตื่นเต้นที่เราจะได้ลุ้นกันครับว่าแบบเฮ้ยมันจะได้ไหมนะนะครับผมก็เลยมองว่า มันไม่มีอะไรจะเสีย แต่ว่าเราค่อนข้างจะซีเรียสกันซะมากกว่าว่าแบบเฮ้ยทำไมไอคนนี้มันเปิดได้ว่าเราลงทุนคือถ้าคนลงทุนเยอะแล้วเปิดไม่ได้เนี่ยอันนี้ผมอะเสียใจผมเสียใจแทนนะครับเอาจริงนะซึ่งเราก็พยายามคุยนะครับข้อมูลเบื้องหลังเนี่ยก็มีการพยายามพูดคุยมีพยายาม feedback อยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ feedback นะแต่ว่าเขาจะรับตอนไหนเราก็ไม่รู้นะครับ เช่นครับแบบเปิดกาชาใช่ไหมเปิดด้วย ruby นะครับ3,000 ruby นะเกมเขาก็ยังบอกว่า อย่างรอบ collabo ครับเกียร์6ดาวเขาทำมาเป็นแบบ rare ใช่ไหมเขาก็ยังต้องให้มันอยู่ในการตีนะแต่ว่า 5,000 แบบเนี้ยเอาออกไปได้ไหมอะไรประมาณนี้แล้วจะมีส่วนเพิ่มเติมไหมอันนี้ต้องรอติดตามนะคือเบื้องต้นเนี่ย ทางในส่วนของ LINE นะครับเขาก็มีการช่วยเหลือเพิ่มเติมแต่มันก็ผมว่ามันก็ยังไม่พอนะคือเหมือนแบบเป็นโปรโมชั่นอะไรประมาณนี้ครับว่าแบบถ้าเกิดเติมในช่องทางนี้ก็มีของลดแลกแจกแถมเยอะแยะมากมายในส่วนของ LINE เกมนะครับ แต่ว่าในส่วนของในเกม Ranger คือเราเล่นเกมเนี้ยเราก็อยากได้แบบโดยตรงใช่ไหมว่าแบบ เช่นนะอาจจะแบบว่าการันตีเลือกนะครับเลือกเป็น2ตัวได้ไหมเลือกเป็นเกียร์2ชิ้นได้ไหมพวกนี้ต่างๆนานา feedback กันอยู่นะครับแต่ว่าได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะอันนี้ก็มันเป็นเรื่องของตัวเกมครับ แล้วก็พวกเรื่อง bug ต่างๆนะคือถ้าอะไรที่เป็น bug เกี่ยวกับพวกการสร้าง ID ใหม่เนี่ยอันนี้บอกเลยนะครับว่าเขาไม่มีทางแก้จริงมีการขอไปอยู่เหมือนกันแหละนะแต่ว่าเขาก็ไม่แก้ครับเพราะว่าเราไปทำกันเราเองเราไปข้ามขั้นตอนกันเราเองครับเกมเขาล็อกระบบ tutorial เอาไว้แต่เราไปข้ามขั้นตอนไปลัดขั้นตอนนะครับแล้วก็คนที่ถามมาเนี่ย 100% เนี่ยมันเป็น ID ใหม่หมดเลยนะครับที่ไปเจอปัญหาแบบนี้นะไม่ใช่เป็นปัญหาที่แบบเฮ้ยเราสร้าง ID มานานแล้วเล่นมานานแล้วเราไปเจอปัญหาแบบนี้มันไม่ใช่นะมันเป็นที่ ID ใหม่นะครับฉะนั้นเนี่ยเกมไม่แก้นะไปหาวิธีแก้กันเอาเองครับนะครับก็มีวิธีแก้นะครับง่ายๆครับก็ได้บอกไปหมดแล้วนะ ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับก็มาจากเพื่อนๆนั่นแหละนะครับที่ส่งเข้ามากันนะครับ เพราะว่าผมเองคือไม่ได้ทำแบบนั้นนะเราก็จะไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงครับทีมงานก็ไม่รู้ครับเราไปแอบทำเราไปแอบเล่นกันนะอย่างที่บอกครับข้อมูลต่างๆนานาเนี่ยก็มาจากเพื่อนๆนะครับเพราะส่วนใหญ่เขาถามมันจะเริ่มต้นที่การถามก่อนว่าเจอแบบนี้พี่ต้องทำยังไงบางทีเราไม่รู้ครับเราก็เอาไปถามต่อไอ้คนที่มันเจอปัญหาแบบเนี้ยเราไปถามเขาว่าเฮ้ยเจอแบบเนี้ยแก้ยังไงเราก็นำข้อมูลมาบอกต่อนะครับเพราะว่าข้อมูลพวกนี้คือทางการเขาไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าเราไปทำอะไรกันมานะ นะครับแต่ว่าไอ้โค้ดเนี่ยก็ได้บอกไปในคลิปเมื่อเช้าแล้วว่า feedback ไปหาเขาแล้วเพราะว่าเรามองว่าเฮ้ยมันมีผลจริงๆนะต่อผู้เล่นที่เขาอาจจะมาเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วเขาไม่รู้นะครับว่า มันมีการ add เพื่อน นะครับแล้วปรากฏว่าพอ add เพื่อนที่ add ในไลน์นะเน้นย้ำก่อนนะครับว่า add ในไลน์เพราะว่ามันมีภารกิจเชิญเพื่อนไง มีภารกิจเชิญเพื่อนทำไมให้ add เพื่อนไม่ได้นะครับคือควรจะต้องแก้ไขตรงนี้อยู่เหมือนกันผมก็มองแบบนั้นนะหรือไม่ก็ตัดออกไปเลยครับระบบเชิญเพื่อนนะครับที่เป็นของในส่วนของ LINE นะครับคือมันมีความคาบเกี่ยวกันนะว่าในเรื่องของการแบบว่าเสี่ยงที่จะ เหมือนไปแฮ็กระบบเขาไหมหรือส่งสแปมเพราะว่าคือถ้าแบบเป็นคนที่เขาทำธุรกิจการโกงเงี้ยเขาก็จะ add เพื่อนรัวๆเพื่อที่จะส่งเมลส่งข้อความส่งลิงก์อะไรไปเพื่อแฮ็กหรือเพื่อโกงอันนี้คือด้วยความที่ว่าข้อมูลจากทั้งภายนอกเลยสังคมต่างๆกับในส่วนของไลน์เนี่ยคือมันมีความเชื่อมโยงกันค่อนข้างจะเยอะนะฉะนั้นเนี่ยคือจริงๆเขาก็ไม่ผิดที่ เขาจะทำอย่างนี้แต่ว่าในส่วนของเกมนะเขาจะต้องมาบอกด้วยว่าเฮ้ยมันห้ามทำนะเพราะว่าพอโดนโค้ดไปแล้วปุ๊บว่าเอาบางทีแบบเติมเว้ยเพิ่งเติมนะเว้ย จะเข้ามาเล่นเนี่ยมาโดนแบบเนี้ยแล้ว ID คือมันไม่สามารถกู้คืนได้อันนี้ผมก็มองว่าเราเข้าใจอยู่เหมือนกัน นะครับเพราะว่าเขาไม่รู้นะครับ อันนี้อย่างเงี้ยผมก็มองเหมือนกันว่าแบบว่าเฮ้ยเกมต้องแบบว่ามามี active สักนิดนึงในเรื่องของนี้ตรงนี้ครับมี action หน่อยนะต้องออก action หน่อยครับว่าแบบเฮ้ยตรงนี้จะช่วยเหลือไงผมก็ feedback ไปแล้วแต่ก็ไม่รู้ครับว่าสุดท้ายยังไงครับเพราะว่ามันเป็นข้อมูลเชิงลึกจริงๆนะครับที่เขาก็ไม่รู้กันว่าแบบ อ้าวเหรอ add เพื่อนในไลน์5คนโดนเลยเหรอนะคือภารกิจเชิญเพื่อนมันคือเชิญได้สูงสุดวันละ20คนใช่ไหมก็ให้20คนสิ มันเชิญ21คนไม่ได้ก็แบบเอ้ยมันจะไปบล็อกทำไมแล้วบล็อกก็21คนหรือไปทำอะไรที่มันเหนือมากกว่านั้นอะไรประมาณนี้นะนะครับฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นอะไรที่ไปแบบแตะต้องกับไลน์มากไปหน่อยเนี่ยตรงระวังเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกิดกับ ID ใหม่เท่านั้นแหละนะครับ นะครับเพราะว่าในเกมคือเวลาเรา add เนี่ยก็ให้ add ในเกมได้แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยได้รับกันอันนี้ก็ต้องไปคุยกันโดยตรงหรือไปหากงหากลุ่มกันนะครับอย่างเงี้ย สมมุติอย่างนี้ใช่ไหม ผมอยากจะทำกำไรสมัยก่อนเนี่ยเราทำกำไรกันแบบนี้นะครับ สมมุติผมซื้อนะครับ10 ruby นะได้12ชนะ6รอบเนี่ยอาจจะได้ประมาณสัก240 240 ขึ้นได้ไหมขึ้นได้อย่างเงี้ยผมก็อาจจะซื้อนะครับเพื่อที่จะให้ขึ้นไปที่ Master 2นะครับขึ้นไปที่ Master 2แล้วก็ได้กำไร10 ruby ก็คือยอมเสีย10 ruby นะเพื่อที่จะ ขึ้นลีกไปอีก1ลีกแล้วก็ได้20 ruby แต่มันก็อาจจะเสี่ยงนะเพราะว่าถ้าเกิดโดนตีก็อาจจะตกลีกอาจจะแบบนี้ผมว่าจะขี้เกียจเล่นเล่นแค่นี้ก็พอ ruby หายไป20 ruby นะครับก็ไม่เป็นไรนะนะครับส่วนกบลุ้นเอาผมเองก็ลุ้นนะผมเองก็ feedback ผมไม่ได้ไม่ feedback นะผม feedback ว่าแบบ เผื่อแบบเฮ้ยเขาอาจจะใจดีไปยัดในจุดใดจุดหนึ่งประมาณนี้เช่นอาจจะไปยัดในตาราง login รายเดือนหรืออาจจะไปยัดในส่วนของตาราง login พิเศษไหมหรือจะอยู่ในภารกิจพิเศษไหมเพราะเบื้องต้นคือเขาบอกจริงนะว่ากบ9ดาวเนี่ยเขาไม่แจกด้วยความที่ว่าเขาแจกอื่นๆเยอะนะซึ่งก็ที่บอกไปแล้วนะว่าไอ้ที่เยอะในที่นี้ก็คือเขาแจก collabo นะครับ sakuramiku เป็นตัวแจกนะส่วนตัวอื่นคือดูข้อมูลและไม่เห็นข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะซึ่งถ้าเกิดมีต้องหลุดมาแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปตามคาดนะครับว่า น่าจะแจกตัวเดียวนะเพราะว่าผมบอกตั้งแต่ตอนแรกสุดเลยตอนที่ยังไม่มีข้อมูลเลยว่าเฮ้ยมันจะมาจริงเหรอ collabo นะแต่ว่าพอผ่านมา2วันปุ๊บเฮ้ยรู้แล้ว collabo มาแน่ๆแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมารูปแบบไหนใจตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็น collab กับไลน์ทั่วๆไปแต่มันเป็น10ปีไงก็เลยดึงมิกุนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นพันธมิตรเดิมนะครับแล้วก็เขาก็ต้องการโปรโมตตัวเองอยู่แล้วผมเห็นครบรอบทุกปีเนี่ยเขาก็โปรโมทอยู่ตลอดเวลานะก็เรียกได้ว่ายังเป็น เรื่องที่เขายังน่าสนใจอยู่ไม่ใช่อนิเมะนะมิกุได้บอกไปแล้วนะว่าเราเรียกกันว่าเป็น VTuber นะครับสาวน้อยโวคารอยเป็นเสียงสังเคราะห์ในโปรแกรมเกมครับในคาราโอเกะที่เล่าให้ฟังว่า10 ปีแล้วเนี่ยคนจะรู้จักตรงนี้กันค่อนข้างเยอะนะเรียกว่าก็ยังค่อนข้างโด่งดังนะเรื่องนี้นะแล้วก็ดู feedback แล้วนะคนชอบเยอะนะเรียกได้ว่าคนชอบเยอะมากคือแจกก็คือแจก จะเก่งหรือไม่เก่งบางคนเขาบอกชอบแล้วก็จะใช้ด้วยนะส่วนบางคนที่เขาบอกว่าแจกเท่ากับกากโอ้โหอันนี้คือผมเองยังไม่กล้าพูดเลยนะผมเองยังไม่รู้เลยนะครับซึ่งพอมันมาเป็นแบบนี้ มันเป็น collabo นะครับแล้วก็ดึงมาเป็นพิเศษเกมก็ต้องเสียตังค์ให้กับ collabo มิกุนะ นะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันก็น่าจะต้องเก่งประมาณหนึ่งผมยังไม่เชื่อว่าแจกเท่ากับกากเพราะว่าเกียร์เนี่ย 9.5 ปีเนี่ยแจกมาอย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นเกียร์ที่ใช้ดีครับเกียร์รองเท้าเนี่ยหนักก็ใช้ดีแต่ว่าถ้าเกิดจะคาดหวังให้มาแบบโหเป็นโหดระดับเทพเลยก็อาจจะไม่ขนาดนั้นคือผมแค่มองว่าให้มันเก่งในระดับที่ใช้งานได้จริงใน PVP หรือในโหมดอื่นๆเรียกได้ว่าแค่นี้ก็จบแล้วนะครับส่วนบรรดา top เนี่ยผมก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นนะว่าแบบไอ้มันต้องเก่งเป็นระดับโคตรโหดขนาดนั้นนะแต่ผมก็ไม่ได้มองว่าไม่น่าจะกากเพราะว่าถ้าเกิดมากากก็น่าจะโดนบ่นอยู่เหมือนกันนะแต่ผมก็จะไม่ได้ฟันธงนะว่าเฮ้ยมันจะโคตรเก่งมันจะเก่งหรือมันจะกากผมจะไม่เหมือนผู้เล่นบางคนที่มาถึงก็ฟรีเท่ากากอะไรประมาณนี้นะเลิกเล่นดีกว่าถ้าเกิดซีได้ขนาดนั้นนะแต่ผมบอกเลยนะครับว่าเอากากก็เอากากก็สะสมแต่ขอให้แจกเยอะๆขอให้แจกแบบง่ายๆหน่อย นะอย่าให้ยากจนเกินไปนะเพราะว่าเดือนหน้าผมก็ภารกิจเยอะครับแล้วก็ ID เยอะด้วยอ่ะแต่ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับก็หวังว่ามันจะเก่งนะอย่าให้มันลงไปในระดับกากแล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวคนก็จะมองว่าแบบโหมาทั้งทีนะมาแบบนี้ก็อย่ามาเลยครับก็ไม่อยากให้มองกันแบบนั้นนะอ่ะรอลุ้นกันดีกว่านะว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับอ่ะใครมีทุนนะจะเปิดเดือนนี้เปิดเดือนหน้าครับร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วครับเจ้านี้ไว้ใจได้แน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีและมีประสบการณ์ตรงนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS นะครับจะมีบริการกดแพ็คให้สำหรับ Android นะนะครับก็กดรับได้เองเลยถ้าเกี่ยวกับ Ruby นะครับเติมจากระบบไหนรับเติมระบบไหน Ruby จะอยู่ที่ระบบนั้นนะครับตอนนี้มีรับเติมเกมมืออื่นในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับใครสนใจนะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านนี้เลยครับเจน้ำการค้า Top Up Center เดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะฝากกดติดตามด้วยนะครับที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมก็ไปจัดได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ